ร่วมยินดีกับนางเอกค่ะเฮทั้งประเทศวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวดาราสาวนะคะล่าสุดเธอผันตัวเองมาเป็นผู้จัดละครค่ะซึ่งเตรียมจะส่งละครสายวายลงทีวีแล้วน่าจับตามองมากๆสำหรับวงการบันเทิงเนี่ยต้องบอกว่ามีสาวสวยหลายคนที่แสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่นำประสบการณ์ความรู้ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนั้นนะคะเอามาต่อยอดความสามารถตัวเองค่ะทำให้ตอนนี้ดารามากมายผันตัวเองมาเป็นผู้จัดละครกันเยอะก็ต้องยอมรับว่าเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ตัวเองไปด้วยค่ะแน่นอนว่าคนที่เรากำลังพูดถึงคือสาวมิ้นท์ชลิดาเป็นอีกหนึ่งนางเอกสวยตอนนี้ที่มีผลงานในวงการนะคะแล้วก็เธอเองเนี่ยเป็นนางเอกแถวหน้าของช่อง3ด้วยพัฒนาการความสามารถของเธอเองดีมากๆค่ะกับล่าสุดนี้มีข่าวแว่วๆมาแล้วล่ะค่ะสำหรับความรักเองก็ต้องบอกว่าปังมากโดยความรักครั้งนี้คบหาดูใจกับชายหนุ่มภูผาเตชะนรงค์มาหลายปีแม้ว่ายังไม่มีทีท่าว่าทั้งสองคนจะแต่งงานกันแต่ความหวานทั้งสองไม่เคยลดลงเลยล่ะค่ะทั้งสองคนมีธุรกิจร่วมกันเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ตอนนี้หลายคนก็รอลุ้นข่าวดีค่ะล่าสุดบอกว่าทำเอาหลายคนอึ้งมากๆค่ะกับการพิสูจน์ตัวเองของสาวมิ้นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายเธอนั้นขึ้นแท่นเป็นผู้จัดเลยแล้วค่ะเรียกได้ว่าการพลิกบทบาทที่สาวมิ้นตื่นเต้นเธอมานั่งแท่นเป็นผู้จัดละครซีรีส์วายที่มีชื่อว่าแอบจองรักนั่นเองโดยละครเรื่องแรกของเราที่ทำร่วมกับไฮโซกึ้งเฉลิมชัยและมีนักแสดงหน้าใหม่มากมายก็ต้องรอติดตามกันค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้สาวมิ้นเองเธอจะตื่นเต้นเป็นพิเศษเป็นกำลังใจให้เธอด้วยค่ะ